เฮดังๆ นายกใจดี แจกเงินเยียวยาต่ออีก สอง โครงการ คนที่เคยได้รับเงินแล้ว ก็สามารถได้รับเงินอีก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ทางรัฐบาลและทางกระทรวงการคลังนะคะ จะทำการแจกเงินเยียวยาต่ออีก สอง โครงการนะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ ซึ่งคนที่เคยได้รับเงินแล้วก็สามารถที่จะรับเงินได้อีกนะคะ ซึ่งสองโครงการนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังและรัฐบาลนะคะ ก็ได้เล็งเห็นนะคะว่าจะทำการแจกเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ซึ่งสองโครงการนี้นะคะ จะมีโครงการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ โครงการที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือทำการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนอีกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ เบื้องต้นนะคะ ก็จะมีการนำเสนอนะคะ ให้เติมเงินซื้อสินค้าในบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกเดือนละ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเท่าเดิมนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเดือนละ ห้าร้อย บาทเพิ่มขึ้นมานะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะ ทีนี้นะคะจำนวนเงิน ห้าร้อย บาทนี้นะคะ ก็จะสิ้นสุดในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ แต่ว่าทางรัฐบาลและทางกระทรวงการคลังนะคะ จะทำการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรคนจนนะคะ โดยจะขยายระยะเวลาเพิ่มอีกนะคะจำนวน สาม เดือนนะคะ โดยจะเติมเงินให้เดือนละ ห้าร้อย บาทนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ ก็จะได้รับเพิ่มเดือนละ ห้าร้อย บาทนะคะ รวมทั้ง สาม เดือนนะคะ ก็จะเป็นได้รับเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ทางรัฐบาลและทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็หวังนะคะว่าจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ได้จับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ และก็ใช้ในเทศกาลสำคัญต่างๆในช่วงต้นปีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนก็ได้นะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ก็เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ อีกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นโครงการที่สองนะคะ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะคะ ก็จะทำการแจกเงินต่ออีกจำนวน สามพัน บาทนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ คนที่เคยได้รับเงินแล้วในเฟสที่หนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะรับเงินต่อเนื่องในเฟสที่สองได้นะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนี้นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ก็ได้สั่งให้ขยายโครงการคนละครึ่งในระยะที่สองหรือว่าเฟสที่สองนะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะมีความชัดเจนในเดือนธันวาคมนี้นะคะ และก็จะเปิดให้ใช้จ่ายในช่วงเดือนมกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่จากทางกระทรวงการคลังและก็รัฐบาลนะคะสำหรับเงื่อนไขเบื้องต้นนะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ชี้แจงนะคะว่าคนที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ แต่ว่าคนที่ลงทะเบียนในเฟสที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ถ้าอยากใช้สิทธิ์ต่อเนื่องในเฟสที่สองนะคะ หรือว่าอยากได้รับเงินต่อเนื่องนะคะ ก็จะต้องใช้สิทธิ์คนละครึ่งในเฟสที่หนึ่งจำนวน สามพัน บาท ให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ จึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองได้นะคะ นี่นะคะก็คือสองโครงการนะคะที่ทางรัฐบาลและทางกระทรวงการคลังนะคะ จะทำการแจกเงินเยียวยาต่อนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่เคยได้รับเงินแล้วก็สามารถที่จะได้รับเงินต่ออีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ